เอาเจ้าหันหน้ามา
ปราสาทหินวัดพู มรดกโลกแห่งลาวใต้ค่ะ
เจ้ามันใช้ได้ว่ะ
มางี้
เจ้ายิ้มดิ
รถมารถมา มาอย่ามา ได้
ไป
ตอนนี้อยู่ที่ปราสาทหินวัดภูแขวงจำปาสักค่ะ เรากำลังจะขึ้นรถเพื่อขึ้นไปชมปราสาทหิน ขึ้นรถกันค่ะ
หน้าได้ไหม ไอ้นั่งหน้าเหมือนเดิมตรงนี้ดีกว่าดมวิว มาเปล่า
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่ปราสาทหินวัดภูค่ะ ปราสาทหินวัดภูอยู่ที่แขวงจำปาสัก สปปลาวค่ะ ตอนนี้รถกำลังจะพาเราขึ้นไปบนภูค่ะ
มาเปล่ามาไหม
อ่ะ ไปอ่ะข้ามไป
ไม่ไป ยืนอีก
ที่นี่เขาขึ้นเป็น มรดกโลกค่ะ
กับช้างนะ
บรรยากาศทางขึ้นสวยงามมากๆค่ะ
เจ้าร้อนหรือเปล่าลูกเอ้ยเจ้าเอ้ย เจ้ามานั่งตรงนี้ลูก
นี่ยืนเอาอ่ะ
เรากำลังจะขึ้นไปบนวัดภู นี่คือบรรยากาศสองข้างทางที่เรากำลังจะขึ้นไป สวยงามมากๆค่ะ
ฟูจิฟูจิ
นักท่องเที่ยวเล็กๆหนึ่งกระจุกกำลังตื่นเต้นกันใหญ่ กระจุกเดี๋ยวจะให้ดูกำลังถ่ายรูปกันแบบ กระจุกเล็กๆไม่ได้คุยกันเลย เนี่ยแต่ละคน ถือกล้องถ่ายภาพกันใหญ่ เหลือตัวเองให้เดี๋ยวขาลงมาที่บน นี่มาถึงจุดที่จอดรถแล้วเราจะต้องเดินกันต่อค่ะ ช่วงนี้ต้องเดินชม
ที่เป็นช้างกับจระเข้ใช่ไหม
การไปเที่ยวปราสาทหินทุกที่จะคล้ายกันก็คือเดินไกลค่ะ ที่วัดภูนี้ก็เหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องเตรียมอาวุธให้ครบมือ มีทั้งหมวก ร่ม แว่นกันแดด ตอนนี้กำลังเดินไปตามทางเดิน ซึ่งจะเป็นทางเข้าไปที่ปราสาทหินวัดภูค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะพอสมควร วันนี้ไม่ใช่วันหยุดค่ะ แต่ก็ถือว่านักท่องเที่ยวมีเยอะ มีทั้งชาวไทย ชาวลาว แล้วก็ชาวต่างชาติด้วย วันนี้โชคดีท้องฟ้าค่อนข้างครึ้ม แดดไม่จัดค่ะ
กินหญ้าเหรอ ใช่ กินหญ้าขับพิษ มันจะอ้วก
พี่เป็นนี่เป็นไงบ้างอ่ะ
มันดีขึ้นละ คือพี่เป็นคนไม่แพ้แต่ถ้าหลายตัวอาจจะแพ้
แหมมัน
แป๊บเดียวเอง ไม่ มันจิก ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอชุดนี้หมดก็น่าจะหมด เพราะว่าไอ้นั่นละ
ตอนที่เราก้าวขาลงจากรถ สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือทางเดินที่ขนาบข้างด้วยเสาหินหลายต้นยาวเหยียด
ด้านข้างจะเป็นสระบัวค่ะ
เรากำลังเดินไปตามทางเดิน เพื่อที่จะขึ้นสู่ตัวปราสาท ที่ขนาบข้างทางเดินค่ะ
ตะวัน
ฉันเสียบริสุทธิ์ฉันต้องเปิด
ตะวัน ตะวัน
ได้ไหมเนี่ย
หันมาหน่อย
ก็เดี๋ยวรอคน
เอาริมก่อนนะ
เออฟันเหรอวัน bye bye หน่อยเหรอ bye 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 เออ
คลิปหน้าแม่เพชรจะพาชมปราสาทสองหลังก่อนที่จะขึ้นสู่ตัวปราสาทเบื้องบนค่ะ